สวัสดีครับทุกคนครับนี่คือการไลฟ์สดสั้นนะครับโดนจับคบชู้เพราะคอแดงนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยนะครับแต่ว่าผมขออนุญาตไม่แจ้งแล้วกันนะครับที่นำมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ได้ข้อคิดบางอย่างนะครับจากในนี้แล้วก็อีกอย่างนึงคือทั้งเพจแล้วก็ช่อง YouTube ของอาจารย์ X เนี่ยได้ห่างหายไปนานนะครับที่ห่างหายไม่ได้ไปไหน ไปปั้นช่องใหม่อยู่นะครับเดี๋ยวค่อยแจ้งตอนหลังนะครับเดี๋ยวเรามาคุยถึงเรื่องนี้กันก่อนนะครับ โอเคนะครับ เรื่องราวเกิดขึ้นที่จังหวัดแห่งหนึ่งนะครับเป็นเรื่องระหว่างผัวเมียนะครับ ระหว่างสามีกับภรรยา นะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ไปถึงที่เกิดเหตุเพราะว่ามีคนโทรแจ้งนะครับแล้วก็คนที่อยู่ที่เกิดเหตุนั้นเป็นพี่สาวของ คนที่ก่อเหตุก็คือคนที่เป็นสามีนะครับเหตุการณ์ก็คือภรรยาหรือว่าคนที่เป็นเมียเนี่ยครับคางแตกมีเลือดเต็มหน้านะครับต้องส่งโรงพยาบาล พี่สาวได้เล่ามาว่า คนที่เป็นน้องสะใภ้นะครับหรือว่าเป็น ภรรยาเนี่ยนะครับได้มีการแอบนอกใจสามีอยู่ก่อนหน้าแล้วหนึ่งครั้งนะครับนอกใจไปหนึ่งครั้งแล้วนะแล้วก็สามีก็ให้อภัยนี่คือคำบอกเล่านะครับหลังจากนั้น ครั้งนี้แหละเป็นครั้งที่ร้ายแรงหนักกว่าเดิมนะครับเพราะว่ามีเกิดการทะเลาะวิวาทกันเกิดมีปากเสียงกันจนกระทั่ง น้องสะใภ้เนี่ยนะครับวิ่งหนีออกมาแล้วก็สะดุดล้มคางแตกนะครับนั่นคือที่เขาเล่ามานะครับแต่ว่าจริงเท็จแบบไหนอันนี้ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมขออนุญาตเล่าเป็นเรื่องราวดังนี้นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะว่า คนที่เป็นสามีเนี่ยนะครับออกนอกบ้านแล้ว ในเรื่องราวที่คางแตกหมายถึงครั้งนี้นะครับ ภรรยากลับมาครับแล้วสามีก็สงสัยว่าก่อนหน้านั้นก่อนสามีสงสัยว่าเงินของเขาเนี่ยนะครับ หายไปไหนนะครับ หายไปประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับ เงินหายไป 200,000 กว่าบาท ผู้ชายก็สงสัยนะครับเพราะด้วยการที่หึงหวงภรรยาอยู่แล้วนะครับว่าเงินหายไป 200,000 บาทเนี่ยสงสัยว่าจะไปเปย์ผู้ชายหรือเปล่านะครับพอกลับมาถึงบ้านครับในตอนที่กำลังจะมีอะไรกับแฟนเนี่ยครับกับ ภรรยาตัวเองนะครับหลังจากที่ภรรยาถอดเสื้อผ้าสามีได้เห็นครับ คอครับ คอแดงเป็นลักษณะเหมือนโดนดูดนะครับ ถ้าหากว่าใครติดตามอยู่นะครับการโดนดูดเนี่ยนะครับมันจะทำให้คอเป็นผื่นแดงขึ้นมานะครับแล้วก็พอถอดเสื้อผ้าขึ้นมานะครับก็มีเหมือนเป็นรอยมือจับอยู่ นึกภาพออกนะครับอันนี้ผมไม่ขอลงลึกนะครับว่าคอแดงและมือโดนจับนะครับเขาทำท่าไหนอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแล้วพีคสุดครับอวัยวะเพศของผู้หญิงครับหลังจากที่ผู้ชายมี สังเกตดูแล้วนะครับมีน้ำอสุจิไหลออกมานะครับอันนี้ต้องขออภัยนะครับที่ พยายามพูดให้สุภาพที่สุดนะครับน้ำอสุจิไหลออกมาครับก็ผู้ชายก็สงสัยได้เลยครับว่าผู้หญิงมีชู้แหละ เงินหายไป มีร่องรอยกลับมานะครับก็เกิดมีปากเสียงกันครับทะเลาะวิวาทนั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็ทุบตีกันนะครับแต่ว่าจากการเล่าความก็คือผู้หญิงวิ่งหนีวิ่งสะดุดล้มคางแตกนะครับ ก็จากเรื่องนี้ครับ เราได้ อะไรบ้างนะครับจากข้อคิดนะครับ มาดูนะครับ จริงๆแล้วนะครับ มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าเรื่องราวนี้นะครับการนอกใจอันนี้รูปภาพไม่ได้เกี่ยวกับ เรื่องราวนะครับพอดีผมเอามาประกอบจากในอินเทอร์เน็ตนะครับรูปภาพจาก Freepik นะครับ การนอกใจมีคนคอมเมนต์บอกว่าที่จริงนอกใจเพียงครั้งเดียวเนี่ยก็ไม่ควรให้อภัยแล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ อันต่อมาครับ เรื่องของการรักเรื่องของการ เลิกนะครับมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับถ้าหากว่าไปด้วยกันไม่ได้นะครับ ก็ให้เลิกซะก่อนก่อนที่จะไม่มีคนใหม่นะครับอันนี้เป็นข้อคิดท้ายเรื่องนี้นะครับ บางคนบอกว่าขนาดเลิกไปแล้วก็ยังมีปัญหากันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อันนี้ความคิดผมนะผมว่าถ้าหากว่าเลิกลากันไปแล้วนะครับก็ควรทิ้งระยะเวลาเว้นห่างไปสักพักหนึ่งอาจจะเว้น 3-4 เดือนหรือว่าแล้วแต่นะครับจนแบบ เลิกรากันได้จริงๆไม่มีปัญหากันแล้วนะครับพยายามเลิกรากันแบบดีนะครับอย่าพยายามทะเลาะวิวาทอะไรกันรุนแรงนะครับเวลามีคนใหม่มันจะได้มีปัญหานะครับเห็นไหมครับส่วนอีกเรื่องนึงครับที่สำคัญก็คือเรื่องบนเตียงเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับสำหรับคู่สามีภรรยานะครับเหตุเกิดเพราะว่าสามีเนี่ยไม่ค่อยอยู่บ้านไม่ค่อยจะมีเวลาทำการบ้านจึงทำให้ภรรยาเนี่ยครับไปคบคนอื่นโอเคล่ะไอ้คนคบคนอื่นนี่คือเป็นคนผิดแน่นอนนะครับเป็นคนคบชู้ไม่ควรทำอย่างนั้นแต่จะบอกว่าเรื่องบนเตียงเนี่ยครับสำคัญด้วยนะครับ ออกกำลังกายทานอาหารให้มีประโยชน์ให้ร่างกายฟิตเสมอแล้วก็เรื่องบนเตียงสำหรับคู่รักสำหรับคู่สามีภรรยาหรือว่าคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวที่ยกมาคุยกันนะครับสำหรับใครที่ติดตามเพจอาจารย์ X อยู่นะครับอาจจะมาดูย้อนหลังไลฟ์สดนี้หรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับอันนี้เวลาผ่านไปประมาณ5นาทีนะครับผมขอใช้เวลา5นาทีพอที่หายไปไม่ได้หายไปไหนนะครับเพราะผมพยายามไปปั้นช่อง YouTube อันนี้อยู่นะครับหัวครกครับ หัวครก มะม่วงหิมพานต์นั่นแหละครับแต่ว่าเรียกเป็นภาษาบ้านๆหัวครกนะครับผมพยายามแจ้งในเพจแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าใครได้รับ ได้ทราบหรือยังนะครับชื่อตามที่ขึ้นอยู่ นี้เลยนะครับหัวครก HUACROK นะครับค้นหาใน YouTube ที่จริงผมเขียนทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าช่องยังไม่ดังนะครับ ค้นหาภาษาไทยไม่ค่อยเจอนะครับแต่ค้นหาภาษาอังกฤษอันนี้เจอแน่นอนนะครับก็เป็นช่องแนวบันเทิงส่วนช่องอาจารย์ X นี้จะเป็นช่อง สาระไปนะครับตอนนี้ไปปั้นช่อง YouTube ของหัวครกอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ6นาทีแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ